สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเก็บผักดีกว่านะคะ เอาไว้ทานทำกับข้าวทานนะคะ นี่ก็คือผักโขมแดงนะ แต่ว่าที่มันไม่ค่อยแดงจัดนี่ก็เพราะว่าตรงนี้แดดไม่จัดค่ะ เขาก็เลยแบบอมเขียวเล็กน้อย แต่ว่าปลูกง่ายมากเลยนะเพื่อน คือมาแนะนำนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ฝนตกเนี่ย คือเวลาโรยเมล็ดลงไปนะคะ เขาก็งอกแล้วนะ คือเป็นง่ายมากอะค่ะ แล้วก็ติดเม็ดง่ายมาก เดี๋ยวหักไปเลยดีกว่า เพราะว่าต้องคอยตัดทานนะคะ ไม่งั้นต้นจะแก่แล้วก็จะติดเมล็ดทันทีเลยนะคะ ผักขม เนี่ยเขามีหลายแบบนะ ทั้งผักขมสีแดงก้านสีชมพู สีเขียวอะไรเงี้ยนะคะ มีเยอะมากเลย หักเลย อย่าหักแรงนะคะ ดึงรากออกมาด้วยเลย นี่เห็นไหม ประโยชน์สูงมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็แบบหาทานสลับไปเนาะ ลืมเอากรรไกรมาด้วย ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ เป็นอะไรที่แบบว่าปลูกง่ายมากๆจริงๆ ตัดเลยนะคะ ตัดเสร็จแล้วก็จะได้กำเท่านี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ อันนี้เป็นม่วงสกาเลต เคลนะคะ เคลม่วง ถ้าแดดจัดๆเลยนะ จะเป็นม่วงเข้มเลยนะคะ อันนี้ลำไร เพราะว่าเมื่อช่วงหน้าร้อนน่ะ เขาแบบสงสัยอากาศร้อนจัดทำท่าเหมือนจะตายก็เลยต้องย้ายที่วางนะคะ และอันนี้ก็เป็นเคลที่ขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเราก็จะตัด เอาไปปนๆกัน ใส่รวมๆทานกันนะคะ อันนี้เคลนี่ยังหักง่าย นี่ต้นเล็กนะคะ ที่จริงแล้วใบเขาใหญ่กว่านี้นะ อันนี้มันเล็กไง โอเค เดี๋ยวเก็บผักก่อนค่ะ ค่ะ ก็เก็บผักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเคลไดโนเสาร์ เคลใบหยิก เคลม่วง ผักโขมแดงนะคะ ก็ได้มาพอสมควรเลยนะคะ แต่เห็นฟูๆอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวก็ยุบค่ะ แล้วก็กะเพรานะคะ เดี๋ยวกลางวันนี้เราก็จะทำข้าวผัดกะเพรากันดีกว่าเนาะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ทำผัดผักรวม อันนี้นะคะทำผักขมอบชีสก็อร่อยนะ ใครที่ชอบผักขมอบชีสนะคะ อร่อยมากเลย นี่ทำผัดผักรวมใส่ผัดมาม่าใส่ผัดก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะคะ อร่อยมาก วันนี้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ